ข้าวมันไก่หน้ามอเพื่อนๆมาขายทุกวันละ
อร่อยมากข้าวมันไก่เขาอ่ะ อร่อยมาก
เนี่ย
อร่อยมาก
เดี๋ยวนี้มาทุกวันแล้วเพื่อนๆ
ขออนุญาตค่ะ
เถ้าแก่กี้ชิม
อร่อย
ข้าวกับไก่อันไหนนุ่มกว่ากัน อร่อยอร่อยนุ่มนุ่มทั้งคู่เลย ทำไมไก่นุ่มเนี่ย
แล้วไก่เขาไม่คาวนะ
ใช่
ไม่คาว
ไก่ตอนปกติมันจะ มีกลิ่นนิดๆ
ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่นั่นร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะแต่ว่านะฮะไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
จะดังระเบิด
เพราะว่าเชาเชานี่มาแน่
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
เนี่ย
ข้าวมันไก่อร่อย อร่อย วันแรกทำยังไงวันต่อไปก็ทำแบบ
ข้าวมันไก่หน้ามอ
ทำไมมาขายที่นี่ อยากมาเพราะอะไรอ่ะ เกี่ยวกับรักพี่ยาด้วยไหม
รักพี่ยาก็ใช่แต่ว่าส่วนหนึ่งคือพี่ยาเป็นคนที่มีน้ำใจและให้โอกาสทุกคนเลยแล้วข้าวมันไก่น้ำมอ
โอ้ยไปอ่ะคนเยอะ
เพราะว่าผมก็ติดตามแกอยู่ไงคือขายที่หน้ามอเขาก็ขาย
ขายที่หน้ามอมันไม่ร้อนขายที่นี่มันร้อนแต่ก็อยากมา
ใช่ขายที่นู่นก็ขายดีมาขายที่นี่อีก
เขาอยากมาเจอผู้คนอยาก มาสัมผัสความสุข
สิ่งหนึ่งคืออย่างตัวผมเหมือนกันมาที่เนี่ย ขายที่นู่นก็ขายดีมาขายที่นี่ทำไม เพราะว่ามาแล้วมีความสุข
ใช่มาแล้วมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเจอไง มาแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่อื่นมันไม่มีไง ใช่ มาที่นี่มันมีแต่ว่าคนแบบว่ามุ่งมั่นมาคนอะไรไหมคนใจบุญ
ได้มาขายของดีแล้วครับ
นี่พี่ยาบอกให้รสเค็มนิดนึงหมูเต๊ะ พี่ยามาก็มาแนะนำนะฮะว่าร้านไหนควรปรับปรุงอะไรยังไงนะ
เราก็จะเลือกที่เรา เราถูกไม่ใช่ไหมแต่ที่นี่พี่ยาว่าเขาอะไร ขายอยู่นี่ เขามา อยากให้เขาสู้ อยากให้เขาเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้เพื่อพี่ยานะเพื่อตัวคุณเอง นะเข้าใจไหม ถ้าพี่ยาเตือนแสดงว่าพี่ยายังรัก แต่ถ้าวันไหนพี่ยาไม่เตือนแล้วแสดงว่าพี่ยา ไม่ได้อยากให้อยู่แล้ว ถ้าวันหนึ่งพี่ยาเดินมาเตือนว่าพี่เนี่ยวันนี้มันหวานไปเค็มไปนะแสดงว่าพี่ยายังห่วงใย
พี่ยามาเตือนครับลดความเค็มนิดนึง โอ้นี่ร้อนมากเพื่อน
หมูไป เอาหมูยังไม่ออก
ขมกเพื่อน
พี่ยาไม่แกะ
ขมกปลาช่อนไร้ก้างนะอันนี้
ยังไม่นึ่งอ่ะไม่ต้องแกะเลย
อันนี้เอามาโชว์หรืออะไร เอาเราขอนึกว่ามาโชว์
ขมก
ไม่เห็นหน้าตาดีกว่าเดิม
ใช่แต่ว่าจะ
มีข้าวมาขาย มันข้าว หมก
ใช่ไปทีหลังเอาหุงข้าวมาแล้วเนี่ยโขลก แล้วใส่ไก่ต้มแล้วใส่พริกน้ำปลา มันจะเรียกคนซื้อได้อีก
ขายเท่าไหร่ดีพี่ยา
ขาย50 บาท
45 บาท
45 บาทไหวไหม
ได้
เพราะว่าถ้า50 บาทคนจะไม่กิน เนาะ
ถ้า45 บาทนี่โอ้โห
ได้
แต่เพิ่มมาแค่10 บาทอะได้ขายได้ไง
ลองดูนะ แต่ว่า ร้อนร้อนร้อน อันนี้เหมือนว่าปรับปรุงดีขึ้นนะ ตอนแรก ลูกค้าคอมเมนต์มาว่ามันจืดพี่ยาก็เลยไปเตือนมันบอกว่าทำให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหม
รสชาติมันไม่ค่อยเข้มข้น
ใช่ตอนแรกลูกค้าคอมเมนต์มาเยอะแต่ว่าถามว่าเขาก็ปรับไหมเขาก็ปรับแล้วนะ ก็ใหญ่แล้วนะ
เพิ่มสีด้วยใส่ด้วย
ได้ เนี่ยได้ไม่ได้ได้ไม่ได้บอกเลยตามตรง
คือเราเค็มนิดนึง
เค็มนิดนึง
คืออร่อยหมดแล้วแต่ว่ารสเค็มพอเค็มมันโดด
แต่ตอนมัน
กบ
มันจริงมันต้องกินกับข้าว ห่อหมกมากินกับข้าว
ไม่เดี๋ยวพี่เอา
ห่อหมกมากินกับข้าว
ข้าวทำไมเรากิน
เพราะว่าพวกมันจะเกี๊ยวเปล่า
ข้าวมาหน่อยข้าวมาหน่อย
มันเป็นกับข้าว
ข้าวหน่อยเจ๊ขอข้าวหน่อยนะ ขอข้าวพี่ยาหน่อย ใส่ถ้วยใส่ถุงกลับบ้านทานนี่ด้วยนะจ๊ะ
52ชุดครับ
2ชุดจ้า2ชุดจ้า ใส่ถ้วยใส่ถุงกลับบ้านทานนี่ได้นะจ๊ะ
ใช่ว่ามันต้องกับข้าวเพราะ
เนื้อปลาเด้งมาก
อันอื่นคือดีหมดแล้ว
มาต้องมาต้องมาต้องมา
ต้องกินข้าวครับเพราะว่า
มีใครไปเอาเออ
ข้าวหมกมันจะเป็นที่กินกับข้าว
นี่
เพราะว่าบางครั้งจะต้องหยอดน้ำปลาด้วยซ้ำเวลาเรากินข้าวหมกกับข้าวอะ
ข้าวพอดี
ใช่ไปเรื่องหาข้าวด้วย
หาข้าวด้วย ได้แล้วพอดีแล้วเนื้อปลาเด้งมาก ทำให้มันดีอย่างนี้ตลอดไปนะ เอาไว้เป็นแม่ค้าที่ซื่อสัตย์นะถ้ารักพี่ยา
เดี๋ยวฝากไปห่อเลยฝากห่อ
นี่โอเค
เต้าหู้โพธาราม โพธาราม เด่นเป็นเต้าหู้
ใช่
ผมไปดูรีวิวใน Google Map เขาบอกว่ามาต้องลอง
เต้าหู้โพธาราม
ไม่ค่อยโปรโมทแต่ว่าขายดีนะ
ขายดีของมันเองอ่ะ
แล้วก็ชิ้นใหญ่25 บาทมันใหญ่
เคยโปรโมทนะเคยโปรโมท
น้อยมาก
แต่ว่ามันขายดี
ที่บ้านขาย30อ่ะ
เออขายดีด้วยตัวเขาเอง
ชิ้นใหญ่ๆครับ
ไหนเอามาโชว์หน่อย อ๋อมีแถมให้อีกไหนเอามาโชว์
แต่เนี้ยเขาเป็นแม่ค้าที่แบบว่า
ไม่ต้องหั่นไม่ต้องหั่น
เอาโชว์
โชว์ยก
มันดุ้นอ่ะ
ใหญ่
อย่าไปบีบดิ เออ ใหญ่มาก
ปล่อยเลยคนนี้พี่ยาไม่เคยยุ่งเพราะอะไรรู้ไหม พี่ยารู้ว่าเขาตัวรอดได้ เพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนแม่ค้าที่แบบว่า ไม่ต้องโปรโมทก็ได้มันขายดีอยู่แล้ว
เก่งแล้ว
เก่งแล้วเขาปล่อยได้แล้วไม่ต้องมาคอยมองหรอกว่าปริมาณจะเท่าเดิมไหมอะไรจะเท่าเดิมไหม
ไม่มีรถหรอก
พี่ยาแอบมองแต่ละวันเนี่ยก็คือยังดีเหมือนเดิมก็เลยปล่อย น้ำไปไหนแล้วน้ำ
โอ้โหนี่อากาศร้อนเพื่อน
ใส่ถุงนี่ก่อน
นี่ขนมปังลาวา10 บาท วันละ500 ชิ้น
น้ำส้มคนลุง
น้ำส้มวันนี้ทำความดีนะจ๊ะ ร้านนี้บริจาคไปแล้ววันนี้
ฝากมาแล้ว500ครับ
บริจาคไปแล้ว
ฝากมาแล้ว500
ร้านนู้นก็500ร้านพี่ต้นน่ะ ร้านจ๋อก็500ร้านครูอันก็1,000คือไอ้ร้านประจำเนี่ยไม่เคยพลาดร้านประจำ
แต่คนเขาบอกว่าเฮ้ยบังคับมาทำเปล่า ไม่มีนะ
ถามว่ามีพี่ยาบังคับไหม
อยู่เงียบๆก็ได้ไม่ต้อง
เขาอ่ะ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว เขาพูดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
ส่วนน้ำส้ม KN นี่คือแบบ
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ
ช่วยเงียบๆนะ
คือเรื่องอ่ะเขาเห็นเราไลฟ์สดอยู่พอได้ยินว่าจะทำบุญเขารีบวิ่งวิ่งไปให้วิ่งไปให้
วิ่ง
เขาไม่เอ่ยนาม ไปให้เลย
วิ่งแล้วก็หนีกลับ
ได้ แล้วก็บอกเลยนะพี่ยาที่หน้านี้ให้หนูช่วย500เขาพูดเลยนะ
มีจ่ายล่วงหน้าอีก
เขาสั่งไว้เลยครับอย่างคุณอาร์มเหมือนกันสั่งไว้เลยว่าถ้าผมไม่มาพี่เอกจะไกลเลยนะสั่งไว้เลย
ดีอ่ะ
ถึงแม้ว่าไม่ได้ออกหน้าเขาก็ช่วย นะแม่ค้า
พอช่วยแล้วขายดีขึ้นไหม
แม่ค้าน้ำส้มส่งไปดิ
พอช่วยช่วงช่วยแล้วขายดีขึ้นไหม
ข้าวหลามมันเพื่อน
มะพร้าวกะทิถั่ว
ข้าวหลาม
ทุกอย่างร้านเนี้ย
สูงเกิน
ถึงมาก
เป็นข้าวหลามช็อตนะร้านนี้
มากนี่ได้ มีกี่ทางแล้วเนี่ย
เพิ่มมา5 บาทได้กะลาเบลอเลย
นี่ถ้าเป็นพี่ยาพี่ยาเอาตัวนี้นะ
มี
สวัสดี
แอบชิมตอนกินด้วยนะ
สวัสดี1,800ท่านด้วยครับ
ได้เจ้านี้มันสุด
นี่ร้านน้ำผึ้งมะนาว
มีคนมาเสนอก่อนหน้าเขาอีกนะ โอ้
เต้าหู้ทอดอร่อยมาก
แต่ไม่ได้ขายอ่ะ ไม่รู้มันเป็นแบบว่ามันต้องมาแล้วว่าต้องเจ้านี้ไง
จังหวะกัน
น้ำส้มอร่อยค่ะ
พี่ยาก็บอกไม่ได้เหมือนกัน
ที่เรามีคนเสนอก่อนหน้าก็ไม่ได้รับนะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆก็ได้เฉยอะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีมาไม่ใช่กี่เจ้าพี่ยาไม่เอานะ
มันอยู่ที่
แต่พอมาอยู่แล้วพี่ยารู้ได้เลยว่าเขา ว่าเป็นห่วงเป็นใยเรา คือมันมาอยู่แล้วมันถึงได้รู้ว่าโอ้ตรงนี้มัน บอกก็ถูก
คนใจนะพี่
เวลาพี่ยาเดินไปทางไหนก็คอยเจาะให้หมด เจาะให้กับ
แก่ว่าแก่
เจาะให้หมด
ไงอยู่อย่างนั้นนะตัวเนี้ย
อืม ไม่โตไม่เล็กลงด้วยนะ
ตัวละ30มันแพงที่ไหนเลย
ไม่มีแพง
ยิ่งขายยิ่งขายยิ่งขายถูก
ไอ้เนี่ยขายตัวละ5
เนี่ย
ตัวเบ้อเร่อเลยเพื่อน
ยิ่งมาอยู่นานยิ่งขายถูก
ใช่
เนี่ยร้านเนี้ย ถูกสไตล์ประตู นี่20 บาทใหญ่มาก
ก็คัดเนื้อปลาดีด้วยนะไม่มีตำหนิเลยนะ
ปลาเนื้อดีเนื้อมัน
เนี่ย
ร้านนี้ไปไหนอ่ะ เขาไปสแกน ไปด้วยเขาบอกแล้วเขาลาแล้ว แล้วก็ไปรับลูก
ลูกเขาเป็นอะไร
เขาไปสแกนสมองตอนนี้น้องดีขึ้นแล้ว ตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วมันมีปาฏิหาริย์ เหมือนกับว่า แรงผลักดันของบุญตรงเนี้ยไปช่วยเสริมให้น้องหายเดี๋ยววันหนึ่งน้องหายเดี๋ยวเขาจะพามาที่ตลาด
คือรักษา ยา
นี่ร้านนมถ้วยเพื่อนคือช่วยเงินไปทำบุญ
แต่กำลังใจมันสวยไหมพี่ยา
ให้น้องแข็งแรงนะแล้วก็
กำลัง
น้องกำลังเข้าโรงพยาบาลอยู่
เขาไม่คิดเลยเนาะว่าพอวันหนึ่งเขาแบบประสบปัญหา ทาง